อันนี้คือแม่วัวเริ่มต้นเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะ
เริ่มต้นนี่ซื้อวัวมาเลี้ยงหรือว่าเป็น
เป็นวัวของของของพ่อค่ะ
ของพ่ออ พอเลี้ยงไปรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ผูกพันค่ะ
ผูกพันเคยจับเชือกวัวมาก่อนไหม
ค่ะ ไม่เคย
ไม่เคย
ค่ะ
แล้วทำไมถึงได้มาเลี้ยงวัวครับทั้งนั้น
ก็คือ
เป็นอาชีพเสริม
พ่อ ใช่ค่ะ
อืม อันนี้คือกล้วย
ค่ะ กล้วยที่ กล้วยมันถูกแดด
อ๋อ แต่ว่ามันยังใหม่อยู่เนาะเพียงแค่ว่าแดดมันเผา
ค่ะ
ให้วัวกินกล้วยนะผู้ชมครับ อืม อาหารเสริมหรือว่ายังไงครับ
แล้วก็มีบ้างก็ให้กินบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
เรื่อย
เรื่อยๆ อ๋อ เลี้ยงง่ายๆเนาะ
ๆค่ะ
ครับผม สวัสดีครับผม
ค่ะ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่หมู่บ้านหนองกงค่ะ
ตำบล
นอกเมือง
อำเภอ
เมือง
จังหวัด
สุรินทร์ค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องจุดค่ะ
น้องจุดนะ โอ้ โอเคครับผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ อันนี้คือวัวของเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
สาย
พื้นบ้าน
ค่ะ ชาเล่กับบรามันค่ะ
อ๋อ ทำไมถึงเลี้ยงสายพันธุ์นี้ล่ะครับ
ก็มันเลี้ยงง่ายค่ะ
มันเลี้ยงง่ายอืม
ค่ะ
ตอนนี้เอาวัวเข้าคอกเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
วัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับ
ให้กินฟางแล้วก็กินหญ้าทั่วไปค่ะ
อืม หญ้ากับฟาง
ค่ะ
หัวอาหารได้ซื้อให้กินบ้างไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เคยเลยเนาะ
ค่ะ
ครับผม หลักๆแล้ววัวกินหญ้ากับฟางอยู่ได้ไหมครับ
อยู่อยู่ได้ค่ะ
อยู่ได้
ค่ะ
ตอนนี้มีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับ
มีทั้งหมดห้าตัวค่ะ
ห้าตัว
ค่ะ
อืม อันนี้คือคอกวัวของเราเนาะ
ค่ะ
ครับผม ได้ปลูกหญ้าปลูกอะไรบ้างไหมครับ
ก็ปลูกแค่นิดเดียวค่ะมีปลูกข้างหลัง
อ๋อ นิดหน่อยปลูกหญ้าเนเปีย
ค่ะ ค่ะ
กับหญ้าหวาน
ค่ะ
ครับผม ตั้งแต่เลี้ยงวัวมานี่มีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
มีค่ะวัวเป็นโรค
เป็นโรคอะไรครับ
lumpy skin
lumpy skin
ค่ะนู่นตัวนู่น
อ๋อ ไอตัวนั้นเป็นหนักเลยเนาะเป็นจนหน้าบิดเบี้ยวเลยเนาะอืม
ค่ะ เป็น ค่ะ
เป็นช่วงแรกๆเลยไหมครับ หรือว่ายังไง
เป็นช่วงแรกๆที่เริ่มระบาดค่ะ
ตอนที่เป็นตอนนั้นรู้สึกตกใจไหมครับ
ตกใจค่ะ
โอ้โห เป็นกี่ตัวครับคอกนี้
เป็นสามตัวค่ะ
เป็นสามตัวครับผม อันนี้คือแม่วัวเริ่มต้นเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะ
เริ่มต้นนี่ซื้อวัวมาเลี้ยงหรือว่าเป็น
เป็นวัวของของของพ่อค่ะ
ของพ่อ อ พอเลี้ยงไปรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ผูกพันค่ะ
ผูกพันเคยจับเชือกวัวมาก่อนไหม
ค่ะ ไม่เคย
ไม่เคย
ค่ะ
แล้วทำไมถึงได้มาเลี้ยงวัวครับทั้งนั้น
ก็คือ
เป็นอาชีพเสริม
พ่อ ใช่ค่ะ
อืม อันนี้คือ
รามัน
วัวที่เราผสมมา
ใช่
ผสมเทียมมา
ค่ะ
อยากพัฒนาสายพันธุ์
ค่ะ
เมื่อก่อนเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรครับ ไทยบ้านไหมหรือว่ายังไง
ชาเล่
ชาโลเล่ ตอนนี้ไม่มีชาโลเล่แล้ว
ไม่มี
ทำไมถึงไม่เลี้ยงชาโลเล่ต่อครับ
มัน มันก็หาพ่อพันธุ์ยาก
อืม
บางทีเราผสมมันก็ไม่ติดอย่างเงี้ย
ครับผม อันนี้คือกล้วย
ค่ะ กล้วยที่ กล้วยมันถูกแดด
อ๋อ แต่ว่ามันยังใหม่อยู่เนาะเพียงแค่ว่าแดดมันเผา
ค่ะ
ให้วัวกินกล้วยนะผู้ชมครับ อืม อาหารเสริมหรือว่ายังไงครับ
แล้วก็มีบ้างก็ให้กินบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
เรื่อย
เรื่อยๆ อ๋อ เลี้ยงง่ายๆเนาะ
ๆ ค่ะ
ครับผม อันนี้คือหญ้าขนเนาะ
ค่ะ
ขวามือนี้เป็น
หญ้าหวาน
หญ้าหวาน
อิสราเอล
อืม ทำไมได้ถึงปลูกหญ้าหวานครับ
พอดีมีคนให้มาค่ะ แล้วก็เลยปลูก เพราะว่ามัน มันเกี่ยวง่ายด้วยมันต่ำ
อ๋อ ไม่ต้องไม่ต้องบด
คุณค่าใช่ค่ะ
อืม
คุณค่าอาหารมันก็สูง
อ๋อ คุณค่าอาหารสูง เกี่ยวง่าย ครับผม แล้วก็มีหญ้าเนเปียอยู่ด้านหลังเนาะ สำหรับเราแล้ว <coughs> ทำไมครับ สำหรับเราแล้วนี่ หญ้าหวาน เนเปีย หญ้าขน วัวกินหญ้าไหนดีกว่ากันครับ
ก็ทุกหญ้าเลยค่ะ
ทุกหญ้า
ใช่ค่ะ
ขอให้เป็นหญ้าเนาะ
ใช่ค่ะ
กินได้หมดเลยเนาะ
ค่ะ
อ๋อ ทำไมถึงทำคอกวัวเป็นล็อกๆอย่างเงี้ยครับ
ก็กันไม่ให้วัวมันชนกัน
ครับผม
แล้วก็กันพวกหมาพวกอะไร
อืม
แล้วก็ไอ้ลูกวัวตัวน้อยๆอย่างเงี้ยไม่ให้มันออกอย่างเงี้ย
ครับผม พอวัวมาถึงปุ๊บก็จะมัดเชือกไว้เลยเนาะ
ค่ะ
ทำไมต้องมัดเชือกไว้ครับ
ก็ มันชนลูกมันอย่างเงี้ยเลย
อ๋อ มีอย่างนั้นด้วย
ใช่นี่แม่มันชน
อ๋อ
ชนไอ้ตัวน้อย
ลูกก็มัดไว้เนาะ
ค่ะ
แม่ก็มัดไว้เรียบร้อยเนาะ ไหนพาผมมาดูวัวตัวนี้หน่อยครับ โอ้ผู้ชมครับ อาการหนักเลยนะตัวนี้เนาะ
มันชน
อืม ตัวนี้เป็นโรค lumpy skin
ชน ใช่ค่ะ
ตอนแรกๆเลย อืม
ใช่ค่ะ
อาการหนักเหมือนกัน รอดมาได้ยังไงครับ
ก็มีนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีเขามาฉีดให้
อ๋อเขามาช่วยฉีด
ค่ะ
รักษาฟรีใช่ไหม เห็นว่าเอาเกลือใส่ในน้ำด้วย
ค่ะ
ใส่ทำไมครับ
ให้วัวดื่มน้ำให้มาก
อ๋อ ให้มันกินน้ำได้เยอะๆ ครับผม
ๆแก้กระหาย
แก้กระหายได้ ไม่มีเกลือแร่เนาะ
ค่ะ
มีแต่เกลือที่ใส่ในน้ำ อืม ผมว่าประหยัดดีเหมือนกันเนาะ ไม่ต้องลงทุนเลยเนาะ
บ้าน
บ้านๆจริงๆเนาะ ครับผม ตั้งแต่เลี้ยงวัวมาเนี่ย รู้สึกมีความสุขไหม
ๆมีค่ะ
ยังไงบ้างครับ
ก็คือ ประสบการณ์ที่เราเลี้ยงวัวก็มีความสุขมาก แล้วก็หารายได้เสริมจากแหล่งอื่นเหมือนกับการขายวัวขายอะไรมีเงินอะไร
อืม
ใช่ค่ะ
เหมือนเงินเก็บเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม คิดอยากจะเลี้ยงพวกวัวที่มันเป็นวัวสวยๆไหม หรือว่าอยากจะพัฒนาเป็นของตัวเอง
ไม่ค่ะ
เลี้ยงประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือเลี้ยงง่ายจริงๆ
ค่ะ
ง่ายยังไงครับ
ก็กินได้หมดทุกอย่าง
กินได้หมดทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ไม่เลือก
ใช่ค่ะ
อืม ครับผม เห็นว่าเอาวัวออกข้างนอกด้วย
ใช่
ทำไมถึงเอาวัวออกข้างนอกครับ
ก็กันไม่ให้แบบ วัวแบบขาอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาออกกำลังกาย
อ๋อ ครับผม
มันจะเจ็บขาอย่างเงี้ย
ครับผม แสดงว่าเราเคยเจอมา ไม่เคยเป็น
ไม่ ไม่เคยเป็นแต่
ที่อื่นเป็นอ๋อ
ใช่ค่ะ
สาเหตุที่เราไม่เป็นเพราะว่าเราเอาวัว
ออก
ออกออกข้างนอกเนาะ
ค่ะ
ถ้าไม่ออกข้างนอกน่าจะเป็นเหมือนเขาเนาะ
ใช่
ครับผม เวลาวัวมาถึงคอกปุ๊บนี่ก็ให้กินฟาง
ใช่
ต้องผสมอะไรให้มันกินไหมครับ
มันมันแล้วแต่บางคนน่ะ ที่งูก็ให้อย่างนี้แหละ
ให้ธรรมชาติเลย ไม่ต้องผสมอะไรให้มันกิน
ใช่
มันกินไหมครับถ้างั้น
มันกินแต่แต่พี่ยืนอยู่นี่มันไม่กินมันงง
อ๋อ อ๋อ <laughs> งงเหมือนกัน
มันไม่เคยเห็นคนแปลก
อ๋อ
ใช่ เพราะว่าเขากลัวจะโดนฉีดยาอย่างเงี้ย
มา อ๋อ เขาเคยมีประสบการณ์มาก่อน
ใช่
เขาคิดว่าผมจะมาฉีดยาเขา
ใช่ค่ะ
อ๋อ มันก็เลยกลัว ปกติใส่นี่มุบมับมุบมับเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ พอวัวเข้าคอกปุ๊บก็จะให้กินฟางเช้าแล้วครับ
ใช่ เช้าก็เอาออกข้างนอกเลย
เอาออกทุกวัน
ใช่ค่ะ ยกเว้นฝนตก
ครับผม ถ้าฝนตกก็เกี่ยวหญ้าให้มันกิน
ใช่ค่ะ
ครับผม ลงทุนวันหนึ่งกับการเลี้ยงวัวกี่บาทครับ
ไม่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 มีเสียสักกะบาทเลยค่ะ ก็
ออกแต่แรงเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม ภูมิใจมากไหมครับกับการเลี้ยงวัวเนี่ย
ภูมิใจค่ะ
ยังไงบ้างครับ
ก็ เราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างเงี้ย
อืม ครับผม เป็นนายของตัวเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม อันนี้คือเช่าที่เลี้ยงวัวเนาะ
ใช่ค่ะ
เดือนละเท่าไหร่ครับ
เดือนปี
ปีละ
ปีปีละพันค่ะ
ปีละหนึ่งพันบาท ผมว่าคุ้มเนาะ ปีละหนึ่งพันบาท ไม่แพงเท่าไหร่เนาะคุณป้าเนาะ
จ้ะไม่
ครับผม อันนี้เป็นน้ำที่ไปตักมานะผู้ชมครับ แสดงว่าใจสู้เหมือนกันเนาะพี่เนาะ ไม่มีที่เป็นของตัวเองแต่ว่าดันด้นเนาะ ใช้คำว่าอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ใช้คำว่าสู้แล้วกันเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้มีเงินเนาะ
ค่ะ
เช่าที่เขาเลี้ยงวัวนะผู้ชมครับ น้ำก็ไม่ได้มีของตัวเองด้วย ก็ต้องไปตักมา อันนี้เขาเรียกสู้ชีวิตจริงๆนะผู้ชมครับ
นะ
คือนอกจากเลี้ยงวัวได้วัวเนาะ ได้ขี้วัวด้วย
ค่ะ
ใช้ขี้วัวเกิดประโยชน์สูงสุดเลยใช่ไหมครับใช้ทำอะไรบ้างครับ
ค่ะ ใช้ปลูกกล้วย
อืม
ปลูกบวบ
ครับผม
ปลูกกะเพราใหญ่
อ๋อ
ปลูกได้หลายอย่าง
จ้ะ
นี่คือผลงานจากขี้วัวหมดเลย
ใช่ค่ะ
คือถ้าผมมองนะ มันสามารถที่จะขายได้เนาะ
จ้ะขาย
ค่ะ
อืม
เก็บขายทุกวัน
ขายเกือบทุกวันค่ะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ
จ้ะ
หาเงินได้เยอะไหมครับ กับการขายผักผลไม้เนี่ยที่
จะ
ได้เยอะค่ะ
พอพอได้อยู่
อืม
อาทิตย์ละสองครั้งสามครั้ง
ครับผม โอ้ผู้ชมครับ แต่สวยนะผมว่าเนาะ
จ้ะ
เนี่ยผู้ชมครับ สุดท้ายนะครับ อยากให้ฝากข้อคิดดีๆ ถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ต้องเอาใจใส่ดูแล
ครับผม
เกือบตลอดเวลาค่ะ
ครับผม
แล้วก็
ขยัน
<laughs> ขยัน
อดทนเนาะ
อดทนค่ะ
โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชม เจอกันคอกหน้าครับ สวัสดีครับ